สังคมศาสตร์ครับ พร้อม รีสแตน หนึ่ง สอง สาม สังคมศาสตร์เกียงไกร กล้าหาญ เราไม่เคยขาดและกลัวผู้ใด เรายังคงมั่นใจใน การกีฬาเราจะสู้ต่อไป ไม่ถอย เมื่อใจเราต่างร่วมกันเรียกร้อง เสียงดังกึกก้องดังกองบรรเลง ทั้งหมดทั้งใจ ทุ่มเท ให้ไปเราจะสู้ต่อไป ความเกรียงไกรทั้งศักดิ์และสีเราต่างยืนหยัดเคียงคู่กันไป แม้ทางจะยากเพียงไหนแต่เราไม่กลัวจะก้าวต่อไป มาร่วมกันชิงชัยเราจับมือกันก้าวไปในวันนี้ สาม
สี่ และผู้พิงค่ะ พร้อม ลีสแตน นั่ง สอง สาม โอเค พี่ลงสุขสมจริง แผ่นฟ้าแผ่นดิน เชียงใหม่ ขวัญข้าคือดอยสุเทพเด่นไกล ภูพิงนั่นไง ชีวิตแห่งเรา ไม่ลืมล้างลาสามัคคี ที่สวนดอกนี้ไงเล่า สายทานห้วยแก้วเย็นใสดังเงา เหมือนใจพวกเรา ใสเย็นดังทาน ทางกว้างเหมือนความฝัน ร่วมพันเตือนถึงวันคืนทา น อยู่กันมานาน รวมมิตรสารานสารานสดใส แต่วันนี้ไปไม่เหลือเลย ลาแล้วที่เคยเชยไกล ขอลา โอลาที่รักแห่งใจถึงกายห่างไป ฟังใจไม่เลือน โอคายพี่ลงสุขสมจริง แผ่นฟ้าแผ่นดินเชียงใหม่ ขวัญข้าคือดอยสุเทพเด่นไกลภูพิงนั่นไง ชีวิตแห่งเรา ไม่ลืมล้างลาสามัคคี ที่สวนดอกนี้ไงเรา สายทานไว้แก้วเย็นใสดังเงาเหมือนใจพวกเรา สายเย็นดังทาน ทางเปล่าเหมือนความฝัน ร่วงพันเตือนถึงวันคืนผ่าน อยู่กันมานาน รวมมิตรสารานสารานสดใส แต่วันนี้ไปไม่เหลือเลย ลาแล้วที่เคยเชยไกล ขอลาโอลาที่รักแห่งใจถึงกายห่างไป ฟังใจไม่เลือน สาม สี่ เช็คมา please.
Audio preview.